AI pepper ป้อแป้ปวกเปียก คิมยอนคยองอัดไป 3-0 เซตศึกโคโววีลีกเกาหลีใต้รอบที่ 3 การแข่งขันประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา แข่งระหว่างทีม AI pepper ของพักจองอาซึ่งอยู่ในชุดสีแดง พบกับคิมยอนคยอง พิงค์สไปเดอร์ซึ่งอยู่ในชุดชมพูม่วง ทีม AI pepper ประกอบไปด้วยพักจองอา กัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ ยาสมินเบดาดบีหลังอเมริกา MJ ฟิลิปจากฟิลิปปินส์พิงค์สไปเดอร์ประกอบด้วยคิมยอนคยอง เยเรนาและคิมซูจี AI pepper แพ้มาหลายแมตช์พักจองอาก็ตบได้บ้างไม่ได้บ้าง ส่วนใหญ่จะใช้พลังของยาสมินเบดาดเป็นตัวหลักในการตบ ต้นเซตกลางเซตเล่นได้ดีสูสีกับพิงค์สไปเดอร์แต่พอปลายเซตไม่รอด คิมยอนคยองและเรยาน่าช่วยกันตบทำให้ AI pepper แพ้ไป 3 เซตรวด 16 25 22 25 17 25 MVP คิมยอนคยองอีกแล้ว